นี่หมวดเอิร์ธรุ่นน้องของเจ๊เอง
หมวด
ครับรบกวนไปให้ปากคำกับผมที่โรงพักด้วยนะครับพอดีว่าเจ๊ปิ๊กเนี่ยแจ้งความคุณเมย์
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
เมย์เขาหัวไวค่ะเจ๊สอนแป๊บเดียวก็ทำได้ละ
แหมเห็นเข้าขากันได้แบบนี้เจ๊ก็เบาใจวันหลังเจ๊จะได้ไปทำธุรงธุระส่วนตัวจะได้ฝากร้านบ้างน่ะ
ช่วงนี้ช้อปปิ้งบ่อยจังอะถูกหวยเหรอหรือไง
เปล่า ก็เงินเก็บจากเงินเดือนทั้งหมดนั่นแหละ
จริงดิ
เข้ามาจ้า
เจ๊ปิ๊กสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้าปูนิ่มมาเช้าเหมือนเดิมเลยนะอ้าวแล้วนี่ใครล่ะ
มาช่วยเจ๊เปิดร้านนั่นแหละค่ะนี่เพื่อนปูนิ่มเองค่ะเจ๊
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ปูนิ่มมาเห็นเจ๊บ่นว่าอยากได้คนช่วยที่แคชเชียร์แล้วเพื่อนปูนิ่มมาก็หางานอยู่พอดีก็เลยลองให้มาทำที่นี่ดูอะค่ะเจ๊โอเคไหมคะหรือว่าเจ๊อยากจะสัมภาษณ์เอง
อุ้ยไม่อ่ะงานเจ๊ยุ่งเดี๋ยววุ่นวายเจ๊เชื่อใจปูนิ่มปูนิ่มมาพาใครมาเจ๊ก็ว่าดีทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะเจ๊ที่เชื่อใจปูนิ่ม
จ้าแล้วชื่ออะไรล่ะลูกอ่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หนูจะตั้งใจทำงานอย่างดีเลยค่ะ
จ้างานที่เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ยากหรอกมีอะไรก็เดี๋ยวให้ปูนิ่มสอนเอานะสงสัยอะไรก็ถามปูนิ่มก่อนแต่ถ้าปูนิ่มตอบไม่ได้ก็เดินเข้ามาถามเจ๊ที่ห้องได้ตลอดนะ จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวฉันสอนงานทีละอย่างนะ
เอาเมย์เป็นยังไงมั่งไหวไหม ช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากเจ๊ก็เหนื่อยเหนื่อยมันจะวุ่นวายหน่อยนะ
สบายมากค่ะเจปิ๊กหนูทำไหวอยู่แล้วค่ะ
ดีจ้าเนี่ยเจ๊อะไม่อยากหาพนักงานใหม่บ่อยๆมันเหนื่อยพอเจอคนที่ถูกใจแล้วก็ไว้ใจได้ก็อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆน่ะ
เจเชื่อใจหนูได้อยู่แล้ว หนูจะอยู่ช่วยเจทำงานเป็นนานๆเลย
เออดีแล้วปูนิ่มมันจะได้มีเพื่อน
อันแน่คุยอะไรกันอยู่คะดูน่าสนุกเชียว
ก็คุยเรื่องงานนั่นแหละ
เมย์เขาหัวไวค่ะเจ๊สอนแป๊บเดียวก็ทำได้ละอีกนิดอะคงเก่งกว่าปูนิ่มแล้วมั้งคะเนี่ย
แหมเห็นเข้าขากันได้แบบนี้เจ๊ก็เบาใจวันหลังเจ๊จะได้ไปทำธุรงธุระส่วนตัวจะได้ฝากร้านบ้างน่ะ
ได้เลยค่ะเจ๊ไว้ใจได้เลยค่ะปูนิ่มกับเมย์จะดูแลร้านให้เองใช่ไหมเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ๊เลือกคนไม่ผิดจริงๆนะ เอาเดี๋ยวนี้ก็จะค่ำแล้วรีบเก็บร้านเดี๋ยวกลับบ้านดึกก็อันตรายอีกนะ
ค่ะเจ
ค่ะเจ๊ เป็นไงเหนื่อยปะ ลูกค้าเยอะอดีช่วงเนี้ย โห ซื้อของใหม่อีกแล้วอ่ะแก ช่วงนี้ช้อปปิ้งบ่อยจังอ่ะ ถูกหวยเหรอหรือไง
เปล่า ก็เงินเก็บจากเงินเดือนทั้งหมดนั่นแหละ
จริงดิ แกเก็บเงินเก่งมากเลยอ่ะฉันน่ะเดือนชนเดือนเลยนะเว้ย งั้นฉันไปดูหน้าร้านก่อนแล้วกันนะ
อืม
ทำอะไรอ่ะ จะสั่งข้าวข้างนอกมากินอีกแล้วเหรอ
อืมก็เบื่อข้าวที่นี่อ่ะแกกินเลยปะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรฉันเกรงใจเดี๋ยวฉันไปให้แม่ครัวทำกับข้าวให้กินก็ได้
อืมโอเค อ๋อ ฉันว่าจะสั่งกาแฟด้วยแกเอาอะไรปะ
สั่งกาแฟทำไมอ่ะร้านเราก็ขายนะกาแฟอ่ะ
ก็มันไม่ใช่ร้านดังที่ฉันอยากกิน สรุปจะเอาปะจะได้สั่งเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันไปกินข้าวในครัวละไปแล้วนะ เอ้า วันนี้มาเช้าจังอะ
ยังเคลียร์เงินไม่เสร็จอะก็เลยต้องรีบเข้ามาทำ
อืมโอเคเคลียร์ไปกันเดี๋ยวฉันไปทำตรงนู้นก่อนละ
ขออนุญาตค่ะเจ๊
จ้าว่าไงจ๊ะ
เมย์เอาบิลสรุปค่าใช้จ่ายมาให้ค่ะ
ดูสิ
อืมมันจะมีบางรายการนะคะที่ของขึ้นราคา แล้วก็ไอ้ร้านประจำที่เราซื้อกันนะคะของไม่มีเมย์เลยไปซื้อร้านอื่นมา แต่ราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ
โอเคเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ให้เจ๊ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวเมย์ออกไปตามปูนิ่มให้เจ๊ทีบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยตามให้หน่อยนะ
ได้ค่ะเจ๊
ขอบใจจ้ะ
นิ่ม เจ๊ปิ๊กเรียกอะบอกให้รีบไปหาเห็นว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยอะ
อ๋อโอเคแกขอบคุณมากเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ
มีเรื่องอะไรเปล่าวะแก
ไม่มีอะไรหรอกแกคงเรื่องงานปกติทั่วไปนั่นแหละฉันไปก่อนนะ วันนี้มาแล้วค่ะเจ๊
อ้าวนั่งก่อนปูนิ่ม อ่ะปูนิ่มดูนี่สิ เจ๊เพิ่งนั่งดูเมื่อกี้เนี้ย เนี่ยถ้าปูนิ่มไม่ได้เอะใจนะ เจ๊ก็คงไม่ได้ดูอะไรเลยอะแต่พอมานั่งดูดีๆแล้วอะโอ้โหค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยอะปูนิ่มเจ๊แบบโอ๊ยปวดหัว
แล้วเจ๊จะจัดการเรื่องนี้ยังไงอะคะ
คราวเนี้ยเจ๊ว่าจะปล่อยปล่อยไปก่อนอะแต่ถ้าเป็นอีกอะ เจ๊จะเอาจริงแล้วนะ ปูนิ่มไม่ว่าอะไรเจ๊ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลยค่ะเจ๊เอาที่เจ๊เห็นตามสมควรได้เลยค่ะ ปูนิ่มเข้าใจค่ะ
นี่ใช่ไหมปูนิ่มที่เราเจออะ
ใช่ค่ะเจ๊เอา
เอามาให้หมวดดูก่อน
ให้หมดเขาดูเลย
เดี๋ยว
นี่ค่ะหมวด
มีอีกนะ
ขอบคุณครับ
หลักฐานที่เรา
หมวดดูเลยค่ะเป็นหลักฐานที่เราเก็บมาแบบหลายเดือนมากแล้วอะ
นั่นไว้
ผมก็ทำมานานแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะตั้งแต่รับมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะค่ะจริงๆก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องนะแต่แบบพอรวมๆกันแล้วมันก็
ใช่ค่ะ
เยอะอยู่อะค่ะ
แล้วพฤติกรรมเขานี่คือขโมยแต่เงินเหรอครับหรือยังมีอย่างอื่นด้วยที่ที่เขาเอาไปด้วย
ก็ส่วนมากก็จะเป็นโกงบวกค่าของใน่ร้านแต่พอรวมๆมันก็เดือนเดือนหลายแสนอยู่อะค่ะแล้วมันก็หลายเดือนแล้วอะหมวด
ใช
อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องเชิญเขาไปให้ปากคำที่โรงพักแล้วครับถ้างั้น
อ่ะปูนิ่มไปเรียกมา
ได้ค่ะ เมเจเรียก
ค่ะเจ๊
เมย์เอ้ยเดี๋ยวไปหยิบของในห้องให้เจ๊หน่อยนะ
ได้ค่ะ
มันจะเป็นซองเอกสารสีน้ำตาลที่วางไว้ข้างๆอะค่ะกับซองเงินสีขาวๆซองหนึ่งนะเป็นสองซองหยิบมาให้เจ๊หน่อยปะ
ได้ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงดีคะคุณตำรวจ
ถ้าเราจับได้ขนาดเขาเนี่ยผมต้องเชิญเขาไปโรงพักนะฮะให้ปากคำ
นี่ค่ะซองเงินค่ะเจ๊
จ้าขอบใจมากจ้ะ อ้าวมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เอ่อคือตอนที่ไปหยิบของให้เจ๊อะค่ะ
ค่ะ
พี่สาวโทรมาบอกว่าที่บ้านให้รีบกลับด่วนนะคะ
อ้าวทำไมอะ
คือมีเรื่องนิดหน่อยอะค่ะ
อ๋อได้ไม่มีปัญหาแล้วจะไปเมื่อไหร่ล่ะ
วันนี้เลยค่ะ
ฮะ แล้วไปนานไหมอะ
น่าจะสักพักอะค่ะ
อ่ะอ่ะโอเคโอเคจ้ะงั้นก็รีบไปเดินทางปลอดภัยนะ
สวัสดีค่ะเจ๊
กลับบ้านดีๆอะ
บ๊ายบายปุ้น
สวัสดีครับ เจรีบไปไหนครับเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขอรบกวนเชิญไปให้ปากคำผมที่โรงพักหน่อยครับ
คุณเป็นใคร ทำไมฉันต้องไป
นี่หมวดเอิร์ธรุ่นน้องของเจ๊เอง
หมวด
ครับหมดครับ รบกวนไปให้ปากคำกับผมที่โรงพักด้วยนะครับ พอดีว่าเจ๊ปิ๊กเนี่ยแจ้งความคุณเมย์ข้อหายักยอกทรัพย์บริษัทนะครับ
มีหลักฐานเลยไง
มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะฮะ พอดีว่าเจ๊ปิ๊กส่งให้ผมแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วผมก็ดูหลักฐานเรียบร้อยแล้วฮะ รบกวนแปลผมด้วยครับ
ฉันไม่ได้ทำอะไรคุณซะหน่อย
เมย์เจ๊ให้คนไปตรวจสอบมาหมดแล้วเรื่องบิลค่าใช้จ่ายต่างๆเอกสารทางบัญชีน่ะที่เมย์พยายามจะบอกเจ๊ว่าราคามันขึ้นร้านนู้นร้านนี้จริงๆแล้วก็รู้กันอยู่ว่าทุกร้านน่ะมันก็ราคาเท่ากันหมดแหละไหนจะเรื่องทิปในกล่องอีกทิปรวมเนี่ยที่เมย์ขโมยเพื่อนไปอีกเนี่ยไม่สงสารเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆหรอเขาทำงานกันแทบตายอ่ะบางคนเขาเหนื่อยกว่าเมย์ด้วยซ้ำอ่ะแล้วเมย์มาทำแบบนี้อ่ะพวกเขาต้องมาโดนเมย์โกงเงินพิเศษเล็กๆน้อยๆที่เขาต้องได้ไปอีกน่ะ
ยอมรับผิดเถอะเมย์
เจ๊คือว่าเมย์
พอเลยเมย์เจ๊ก็อุตส่าห์หวังว่าเมย์จะคิดได้ เจ๊พยายามจะให้โอกาสเมย์หลายครั้งแล้วนะแต่เจ๊ก็ผิดหวังเมย์คิดจริงๆเหรอว่าเจ๊จะจำของแต่ละชิ้นละชิ้นที่เจ๊วางไว้เองไม่ได้อะของตัวเองแท้ๆอะ
เมย์ขอโทษนะ เมย์สำนึกผิดจริงๆแล้วอะอย่าอย่าอย่าจับเมย์ส่งตำรวจเลยนะ เจ๊ นาฬิกาเนี่ย เมย์คืนให้แต่ขออย่างเดียว อย่า อย่าส่งเมย์ ให้ตำรวจเลยนะ เมย์ขอโทษจริงๆเจ๊
เมย์เมย์หยุดหยุดพอพอคุณตำรวจคะอ่ะเนี่ยของกลางจับเลยค่ะ
เจ๊ เจ๊
ขออนุญาตนะ
จับเลยค่ะจะได้ไม่
เมย์ไม่อยาก
ขออนุญาต
เป็นออกไป
ติดคุก
นะครับ
เยี่ยงอย่างไปทำคนอื่นอีกข้างนอกอ่ะไม่โอเคเลยค่ะจับเลยค่ะ
อะ เจ๊เมย์ไม่อยากติดคุกอะ
ไม่ไม่เมย์
ไปโรงพักผมเลยครับ
ไม่ไม่ไป เจ๊เมย์ไม่อยากติดคุกอะเจ๊เมย์ไม่อยากติดคุกอะ
ปูนิ่มขอโทษจริงๆนะคะเจ๊ เจ๊อุตส่าห์ไว้ใจปูนิ่มอ่ะปูนิ่มก็นึกว่าเมย์อะจะเลิกนิสัยแบบนี้ได้แล้วอ่ะก็เลยชวนมาทำงานด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊ไม่ได้โทษปูนิ่มหรอก แค่ว่า นิสัยคนเราอ่ะมันเปลี่ยนยากมันเคยเป็นยังไงมันก็ทำแบบนั้นนั่นแหละนะโอเคจ้ะจ้ะ